ด้วย จะมองตวัดแข้งมา นี่ครับพยายามจะเอาอีกครับ นั่นจระเข้ฟาดหาง กาดหล่นไม่ได้เลยนะครับ แม่สวนหมัดกันครับ โดนไปกรรมการนับ ยกแรกครับนาทีที่สองแล้ว กรรมการนับดวงสมพงษ์ครับในลำหักลำโค่นก็แรง ทางกันใหม่ไม่เป็นไรครับยังไม่ถึงกับมีอาการมาก ถึงจะโดนนับก็ยังไม่มีอาการมากแต่ต้องระวังให้มากอ๋อแม่สวนกันนี่เสียวเลยครับ โดนอีกครับ เที่ยวนี้จบเลยครับ จบครับ โดนไปสองนับครับนับสองไม่ต้องนับ งานว่าดวงสมพงษ์ ก็ แพ้ กับ คุณอาซิฟไปครับ ครับ เขาแรงครับต้องยอมรับหมัดเขาแรง โอเคครับ ยอมรับครับโอเค